ป้าใจดี ป้าบอกว่าถ้าไม่อิ่มตักได้เลยลูก แต่ถ้าจะเอาไก่มาติดต่อเคาน์เตอร์ ป้าน้อยผมขอเพิ่มข้าวหน่อยไก่ไม่ต้องแล้วเอาลูกตักเอา แบบนี้เลย ค่าช่างน้อยไปก็เกรงใจเด็กๆบ้างกลัวไม่อิ่ม และแต่ละคนป้าขอข้าวเพิ่ม พูดถึงว่ามานั่งกิน6คน คนที่7นั่งมองทำไมไม่กินข้าวลูก ไม่มีตังค์จัดไปเลย ฟรีไปเลยลูกตัวแถม ป้าให้ตรงนี้ไม่ว่าจะขายอย่างเดียว ป้าก็เอาแป้งทอดกรอบ ผสมน้ำแข็ง แล้วก็คลุกแค่นั้นเองสักแบบ20-30 แล้วก็กลับบ่อยๆ แล้วมันจะกรอบกรอบนอกนุ่มใน ป้าก็ใส่เกลือใส่ของปรุงรสกระเทียมพริกไทย แล้วก็น้ำตาล ย่างสุกนาน แต่ป้าย่างค่อยแป๊บเดียวแล้วเอามาอบ แต่ป้าไม่เอาตรงน่องเอาสะโพกเล็กตัดออกมาแล้วให้เขาเลาะที่ตลาด ทุกคนก็บอกว่าข้าวป้าน้อยทำไมอร่อย เพราะป้าน้อยหุงถ่าน ยอมลำบากแล้วมันก็อร่อย แล้วเราไม่ต้องดง แล้วก็เอาน้ำพอดีพอดี แล้วก็เอาถ่านแรงๆออก แล้วก็ดงในตัว ไปข้าวหอมมะลิ ข้าวสุรินทร์แล้วมันจะขึ้นหม้อมันจะอร่อย สูตรน้ำจิ้มป้าก็มีมะขามมะนาว เกลือพวกนี้แหละ ป้าจะเน้นทางเกลือ รสชาติก็ออกเปรี้ยว แล้วมันจะหอม หมูปิ้งธรรมดา สูตรของป้าน้อยอร่อยไม่เหมือนคนอื่นขายดีมาก ป้าใส่หัวกะทิแทน หมูย่างเนี่ยมันจะหวานกว่าไก่ มีลูกค้ามากินกินแล้วติด้วยนะ เขาบอกว่าตัวเองต้องใส่ น้ำตาลนิดหน่อย ไก่ตัวเองก็ต้องผสมให้มันเข้มข้นนิดหน่อย ป้าก็ลองมาทำแล้วก็มากินเอง ทุกคนให้ติได้เลย เราจะได้เก่งต่อไปข้างหน้า
เป็นศิษย์เก่าของอัสสัมชัญสมุทรปราการนะฮะก็ช่วงสมัยเรียนนี่กินเกือบทุกวันติดใจครับคือหมูแล้วก็ไก่อร่อยป้าเขาก็เป็นกันเองดีอะเนาะเวลาเขาว่างๆเขาก็จะมาถามเป็นไงบ้างลูกอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าเขาอัธยาศัยดี
ป้าน้อยข้าวไก่นะลูกยังขายอยู่เหมือนเดิม ข้าวไก่รวมหมดเลย 40 50 พิเศษ 50 ธรรมดา 40 มีข้าวที่หน้าร้านแล้วยังรับสั่งทำข้าวกล่องอยู่หมู่บ้านทิพวัล 1เทพารักษ์สำโรงจา ตั้งแต่ตี 2ยันบ่าย 3-4 โมง จนของจะหมด